น้อง2 ขวบ 9 เดือนพูดได้ไม่กี่คำ คุณหมอบอกว่า แค่พูดช้านะคะ พูดช้ากว่าวัย จะพาเข้า Nursery ดีไหมคะนะคะ อันนี้นะคะ จริงๆเราดูความพร้อมของเราได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เราสามารถดูความพร้อมของเราว่า เอ๊ะ เรา ถ้าลูกอยู่กับเรา เราก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับลูก เราติดงานเยอะ ไม่ค่อยได้มาเล่น ไม่ค่อยได้มาคุย หรือว่า ไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ ก็ไปโรงเรียนได้ ไป Nursery ได้ คือขอให้เขาสามารถสื่อสารได้เบื้องต้นนะคะ เอาตัวเอง เอาตัวรอดได้ ขอความช่วยเหลือได้ มีภาษากายที่ชัดเจน เช่น ถ้าสองความต่างเนาะ เด็กคนหนึ่ง พูดได้แค่หม่ำ หม่ำ แค่นี้ แต่ว่าไม่สบตาไม่สื่อสาร หมกมุ่นกับตัวเองนะคะ หมกมุ่นกับตัวเองคือแบบสั่นกลัวตลอดเวลา เร้าตัวเองตลอดเวลานะคะ ถ้าพาไป Nursery นะคะ คือเขามีความกลัวที่อยู่ที่เขายังเอาออกไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แบบนั้นพาไป Nursery เขาอาจจะดูยิ่งแย่ลงนะคะ แต่ว่าเขาก้ำกึ่งก้ำกึ่งก็พูดได้นะ แต่ว่าคำพูดน้อย ก็สบตาดีนะ ก็ใช้ภาษากายได้นะ พยายามสื่อสารได้นะ ค่อนข้างสนใจนะ เริ่มสนใจเลียนแบบ เริ่มสนใจมองเพื่อนแล้ว เริ่มสนใจ สิ่งแวดล้อมแล้ว อย่างนี้ไป Nursery จะดีนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเลียนแบบทำตามเพื่อนๆได้ดีนะคะ แล้วก็มีแรงจูงใจเนาะ มีแรงบันดาลใจที่ได้เจอเพื่อนๆด้วยนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay.